แนวทางการเขียน Content Online สำหรับ Facebook พรไพลินริเวอร์ไซด์สังขละบุรี เป้าหมาย สร้างคอนเทนต์ที่น่าสนใจ กระตุ้นการมีส่วนร่วม และเพิ่มการมองเห็นแบรนด์ผ่าน Facebook โดยคำนึงถึง SEO และการใช้แฮชแท็ก วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายและจุดเด่นของพรไพลินริเวอร์ไซด์ กลุ่มเป้าหมาย นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติ วัฒนธรรม และการพักผ่อนแบบสบายๆ จุดเด่น ธรรมชาติที่สวยงาม บรรยากาศเงียบสงบ วัฒนธรรมมอญ และบริการที่เป็นกันเอง แนวคิดคอนเทนต์ ตัวอย่าง 1. ภาพสวยๆ พร้อมแคปชั่น ภาพ พระอาทิตย์ตกดินที่แม่น้ำซองกาเลีย พร้อมวิวของโรงแรม แคปชั่น สัมผัสความสุขเล็กๆ น้อยๆ กับพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดในสังขละบุรี ที่พรไพลินริเวอร์ไซด์เรามีห้องพักที่พร้อมมอบความสะดวกสบายให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรไพลินริเวอร์ไซด์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสังขละบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกาญจนบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพักผ่อนริมน้ำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมซันเซ็ต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมริเวอร์ไซด์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทราเวล 2. วิดีโอสั้น วิดีโอ ไฮไลท์ของโรงแรมเช่นห้องพัก อาหาร กิจกรรม แคปชั่น มาสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษที่พรไพลินริเวอร์ไซด์กันค่ะ พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติสวยๆ พร้อมกิจกรรมมากมายให้คุณได้เลือกทำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรไพลินริเวอร์ไซด์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสังขละบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกาญจนบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีวิวโรงแรม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทราเวล 3. โปรโมชั่นพิเศษ ภาพ แพ็กเกจโปรโมชั่นที่น่าสนใจเช่นพัก2คืนแถมอาหารเช้า แคปชั่น โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณ พัก2คืนแถมอาหารเช้าฟรี กิจกรรมล่องเรือชมวัดวังกะรีบจองเลย โปรโมชั่นมีจำนวนจำกัด เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรไพลินริเวอร์ไซด์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสังขละบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโปรโมชั่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพักผ่อน 4. เรื่องราวและประสบการณ์ของลูกค้า ภาพ ลูกค้ากำลังทำกิจกรรมในโรงแรม แคปชั่น คุณเคยมาพักที่พรไพลินริเวอร์ไซด์หรือยังคะ แชร์ประสบการณ์ของคุณกับเราได้เลยนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรไพลินริเวอร์ไซด์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสังขละบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีวิว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกค้าบอกต่อ เทคนิค SEO และการใช้แฮชแท็ก keyword พรไพลินริเวอร์ไซด์ สังขละบุรี กาญจนบุรี โรงแรม พักผ่อน ธรรมชาติ วัฒนธรรมมอญ แฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรไพลินริเวอร์ไซด์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสังขละบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกาญจนบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพักผ่อน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีวิวโรงแรม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมธรรมชาติ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวัฒนธรรมมอญ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมซันเซ็ต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมริเวอร์ไซด์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทราเวล Geotag ระบุตำแหน่งของโรงแรมเพื่อให้ผู้ที่ค้นหาสถานที่ใกล้เคียงเจอ แท็กเพจ แท็กเพจของโรงแรมเพื่อเพิ่มการมองเห็น เคล็ดลับเพิ่มเติม ความสม่ำเสมอ โพสต์คอนเทนต์อย่างสม่ำเสมอเพื่อให้ผู้ติดตามได้เห็นโพสต์ของคุณอยู่เสมอ ตอบกลับคอมเมนต์ สร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้ติดตาม วิเคราะห์ผลลัพธ์ ตรวจสอบการเข้าถึงและการมีส่วนร่วมของโพสต์ เพื่อปรับปรุงกลยุทธ์ในอนาคต ใช้เครื่องมือช่วย ใช้เครื่องมือต่างๆ เช่น Facebook Insight เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล ตัวอย่างโพสต์ที่ครอบคลุม สัมผัสเสน่ห์ของสังขละบุรีอย่างเต็มที่ที่พรไพลินริเวอร์ไซด์ พักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติสวยๆ พร้อมชมวิวมุมสูงของแม่น้ำซองกาเลีย ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับการจองห้องพักล่วงหน้า รีบจองเลย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรไพลินริเวอร์ไซด์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสังขละบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกาญจนบุรี เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเที่ยวไทย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโปรโมชั่น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพักผ่อนริมน้ำ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมซันเซ็ต เครื่องหมายสี่เหลี่ยมริเวอร์ไซด์ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมทราเวล หมายเหตุ ควรปรับเปลี่ยนเนื้อหาและภาพให้เหมาะสมกับแต่ละโพสต์ เพื่อให้เกิดความหลากหลายและน่าสนใจ ต้องการให้ช่วยสร้างคอนเทนต์เพิ่มเติมในหัวข้อใดเป็นพิเศษไหมคะ เช่นโปรโมชั่นพิเศษ กิจกรรมในโรงแรม หรือเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสังขละบุรี ขอให้ประสบความสำเร็จกับการประชาสัมพันธ์พรไพลินริเวอร์ไซด์นะคะ